ไม่ออกไม่ได้โกรธฉันคงส่งยิ้มให้เท่านั้น แต่มีคำเป็นล้านคำอยู่ข้างในฉันไม่แค่ฉันคนใหม่ฉันไม่อ่อนไหวเช่นวันนั้น อยากบอกเธอว่าฉันยิ้มจากหัวใจ
เอาสิ่งดีๆนะฮะมานำเสนอกันจากสมาชิก E14 ใช่ไหม
ไอ้อย่างเงี้ยก็หมายถึงตัวอย่างรายการอาทิตย์หน้าใช่ไหม
ไม่ใช่ผมหมายถึงแบบปีหน้าเลยไง
อ๋อปีหน้าเลยวันนี้ครับเอามาเองเลยครับไปดูกันดีกว่าว่าปีหน้าเรามีอะไรมาให้คุณดูกันถึงบ้านบ้างดูกันสดๆรับรองโอเคที่สุด
E14
สวัสดีปีใหม่สมาชิก E14 ครับ
แค่มีเธอ แค่มีฉัน
ละครเพลงผีบอกเป็นละครแนวสยองขวัญ
ยอมทำอะไรให้ผี
E4
ตลาดอะไร
That's good, man.
บางคนวันนี้อาจจะมีอารมณ์ดีก็อาจจะใช้สีที่มันสว่างจ้านะฮะ หรือว่าถ้าเกิดวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีหน่อยสีมันก็จะทึบลงเช่นของน้องแพท
อันนี้ <coughs> จะมี influence อย่างมากนะฮะมาจาก แนวแจ็คสันพอลล็อกหรือว่า neo postmodernism นะฮะ <laughs> ส่วนงานของผมนะฮะผมบอกเลยดีกว่า ผมได้ใช้พลังของผมนะฮะ ตีแผ่ลงไปกับ กระดาษใบนี้ใบเดียวเขาได้รับ energy ของผมไว้หมดแล้ว อันนี้เขาเรียกพลังซิงกะบังซิงกะบังนะคือปี 2000 เนี่ยมันจะเป็นความว่างเปล่านะฮะเมื่อมีความว่างเปล่าแล้วทุกคนจะเคลียร์จะใสจะขาวไปหมด เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะเจฟฟี่เหรอ เมื่อมันสวยอยู่แล้วไปแต่งมันทำไมใช่ไหมฮะ เมื่อมันไม่หัก ก็อย่าไปซ่อมมัน อย่างนี้เขาเรียกว่าแนวอะไรครับคุณครับ
เขาเรียกจิตฮะ
แนวจิกอะครับ
จิตวิปริตฮะไม่ใช่จิตรกร เครียดอยู่ ไปยุ่งนะป่ะ
อ๋อ
<laughs> หมดเวลาแล้วเก็บของ
เราเป็นเพื่อนจับมือกันนะคะ ดูไม่ออกไหมคะว่าใครหัวแดงใครผมมา
ค่ะและนี่ก็คืองานของพวกเรานะคะ อธิบายของไม่น่ากันละกัน อันนี้หมายถึงความมั่วสุมของสังคมเรานะคะ ถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ยนะคะ พวกเราไม่แบบว่ารักษาสิ่งแวดล้อมหรือว่ารักษาโลกของเราใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องมีรอยแปะ อันนี้คือขยะนะคะ แปะความแตกหักของสังคมไว้อะค่ะ
ภาพต่อไปนะฮะ พอดีแบ่งคนละครึ่งกับเฟิร์นนะฮะ เมื่อกี้นี้พอดี รู้สึกแบบนี้ครับก็เลยได้แบบนี้ครับ
แล้วมันเข้าไงกับปี 2000นะ
มันไม่ได้ไว้ต้อนรับมาพอดีมันรู้สึกแบบนี้มันก็เลยรู้สึก
ใช่ป่ะ คือตอนนั้นมันออกมาเหมือนกันค่ะของไม่น่าแบบมันออกมา
แต่พอดีนะแล้วของยูอะ
เขาเพื่อนนะคะมันจะ represent human soul E14
จิตวิญญาณของมนุษย์ครับ represent คือ มันเป็นตัวแทนหรือว่าสักอย่างอ่ะฮะครับ
แล้วก็คือ สีน้ำเงินเนี่ยนะคะก็เป็นความกดดันความ เซ็งความเบื่อของชีวิต แล้วสีแดงก็คืออะไรที่ไม่ดีไม่ดีที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วแบบที่เรารู้สึกอยู่ใช่ไหมคะแล้วสีขาวเล็กๆเนี่ยมันก็คือความบริสุทธิ์ของแต่ละคน
มีเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าทำไมวาดเสร็จก็ตกใจเพราะมันมีเหมือนกัน
มันจะเป็นความว่างเปล่าครับปี 2000 จะเหมือนความว่าง
คุณไม่มีอะไรเหลือเลยเหรอคะ
ไม่มีครับคือมันจะเป็นการเดินทางของ มนุษย์โลกนะฮะโดยไม่มีแผนที่นะฮะคือจะเดินทางไปเรื่อยๆมันจะขาวแล้ว มันจะขาวแล้ววกวนมากมากไปหมดนะฮะภาพนี้ไว้ดูได้ตลอดแล้วก็มันสามารถเปลี่ยนภาพไปได้เรื่อยๆคือจะเติมสีในสมองเข้าไปเองแล้วยิงเข้าสู่ภาพนี้ได้
ก็คือต้องใช้อะไรที่ทำให้อะไรมันเกิดขึ้นในสมอง
มันเหมือนประตูพิเศษของโดเรมอนนะฮะที่สามารถยิงเข้ามามันเหมือนยิง background blue นะฮะยิง blue แล้วก็สามารถเข้าไปยืนตรงนั้นได้แล้วก็คือมันขาวอยู่แล้วฮะคือมันจะได้เห็นความก้องกังวานของมนุษยชาตินะครับ
ครับจบแล้วครับ
อยากรู้นะฮะวัยรุ่นเขาใช้ชีวิตกันยังไงเขาใช้ชีวิตเหมือนกับลูกเกดเหมือน Shahkrit เหมือนฟลอเรนซ์เหมือนกับหลายๆคนหรือเปล่าไง
บอกเขาไว้ว่าตอบจดหมายตอบจดหมาย ตอบจดหมายอยู่นั่นแหละไม่เห็นเคยทำสักทีเลย
ไม่ก็คิดไปแล้วไงใช่ไหมก็แบบว่าสิ้นปีจะได้ตอบทีเดียวเลยเพราะว่ามันส่งเข้ามาเยอะมาก ใช่ไหมฮะก็ไปดูกันเลยดีกว่าใน Diary Fashion Right Rising Star ตอบจดหมายกันจ้า
แล้วถ้าปีหน้านะก็ต้องให้เขียนจดหมายกันมาเยอะๆเนอะ
อย่าลืมนะครับ
เพราะว่าเราจะมีช่วงตอบจดหมาย
โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เขียนกันเข้ามานะฮะอาจจะได้เจอพี่คิดหรือว่า ไม่ใช่คุณอยู่แล้ว <laughs> แต่วันนี้คงต้องไปแล้วแหละ
นี่ครับผู้หญิงเก็บไว้หมดเลย จะมีผลกระทบกับรายการปีหน้าหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้เรามาให้ดูก่อนใครอยู่แล้วติดตามด้วยกันปีหน้าใน Coca-Cola Refreshment Zone ครับ
เต็มใจได้เต็มที่เลยนะฮะกับเธอคนนั้นใช่ไหม
คนนั้นที่ไม่ใช่คนนี้
ใช่ไหมก็ยังไงวันนี้นะพวกเราก็ขอกันมาคนละทีสองทีนะฮะยังไงเที่ยวปีใหม่นะฮะก็อย่ามั่วนะฮะเที่ยวอย่างมีสตินะฮะใช้หัวนิดนึง
ใช่แล้ว ใช้หัวนิดนึง
ใช้อยู่แล้ว
ใช้หัวนิดนึงก่อนที่คุณจะใช้เงิน
แล้วโอ้โหคำคมไหม
เที่ยวปีใหม่ยังไงให้สร้างสรรค์ แล้วแต่คุณนะครับ
อยู่กับพ่อแม่
แล้วก็กินเยอะๆก็ทำอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอก็ปีใหม่อะนานๆที
ไม่ต้องใช้เงินแล้วก็อยู่กับพ่อแม่ค่ะ
โอ้โห
อย่าให้เห็นนะ อย่าให้เห็นนะ
เที่ยวเมืองไทยง่ายๆเงินทองไม่ออกนอกประเทศไง
ภาษาจีนก็ภาษาจีน
เที่ยวแล้วก็อย่าลืมการเรียนนะคะ
นั่งรถไฟเหาะ
ไปเที่ยวเสร็จไงแล้วก็เปิดมาเรียนตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ก็เที่ยวปีใหม่แบบให้สนุกสุดๆในชีวิตเลยแต่ก็ยังไงก็ได้ที่ไม่เสียเลือดไม่เสียเนื้อไม่เสียทรัพย์สิน
เที่ยวปีใหม่ให้สร้างสรรค์นะคะก็คือเที่ยวอย่างมีจิตสำนึกถ้าทุกคนมีจิตสำนึกที่ดีทุกอย่างก็โอเค
โอ้โหเราเล็งเห็นคุณค่าคุณค่า ปีนี้ก็ millennium แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องสนุกสุดๆแต่ว่าอย่าใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย
บอกตัวเองอยู่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้บอกตัวเองทำให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะจบ
เขาบอกว่าโลกจะระเบิด งั้น คนเที่ยวให้เละไปเลยแต่ว่าก่อนตายไปหาพ่อแม่นะครับ
เที่ยวไงให้สร้างสรรค์ก็เที่ยวไงก็ได้นะฮะทำให้ตัวเองมีความสุขมากที่สุดโดยที่ไม่ต้องทำให้คนอื่นใช่ไม่ต้องให้คนอื่นเดือดร้อนแค่นั้นแหละฮะแล้วก็พยายามจำให้ได้มากที่สุดว่าทำอะไรลงไปบ้าง
อะไร จ้า
หลายคนบอกว่านะฮะปีใหม่ปีหน้าเนี่ย
ไม่ใช่ปีของเขา
ไม่ใช่ปีของเขา แต่ผมว่า นะฮะเวลาเนี่ยเป็นของคุณทุกคน
ใช่
ไม่มีใครเอาเวลาของคุณไปได้เพราะ
ใช่แล้ว
ลองต่อสิลองต่อมีหลายคนนะบอกว่าปีใหม่ปีหน้าเนี่ยไม่ใช่เป็นปีของเขาแต่ผมว่าเวลาเนี่ยเป็นของทุกๆคนนะฮะไม่มีใครสามารถแย่งเวลาของคุณน่ะไปจากคุณได้เพราะฉะนั้นนะฮะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สำหรับปีนี้นะฮะใครที่ทำดีอยู่แล้วปีหน้าทำให้มันดียิ่งขึ้นสำหรับใครที่แย่นะฮะก็กรุณาปรับตัวด้วยนะฮะใช้เวลานั้นน่ะให้มันเป็นโอกาสสบายไปทั้งชาติบอกตรงแต่วันนี้คงลาไปก่อนนะฮะสำหรับปีนี้เจอกันใหม่ปีหน้าวันนี้ขอบคุณมากที่ดูสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนที่ยังไม่ได้บอกเลยแป๊บนึงแต่วันนี้เราคงต้องไปแล้วจากพวกเราทั้ง10 คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
5 4 3 2